มี
แล้วพี่
เฮ้ย
กูลองเพื่อน
เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บแล้ว
สองตัว
โอ้ยยีไปตาย
Dropping smokes.
เฮ้ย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 ทำอะไรกันอ่ะ
ไม่กูไม่เอาแล้วล่ะเปิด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 หน้ามึง
รู้ทันนะมันไม่ได้ออกมาตอนที่กูสั่งกระสุนนะ
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้ย
Clutch.
ปวดตัดใคร วิลเล่
ลองตาย
Bomb buddy out. Satchel out. Satchel out.
เว้ยเว้ย
โอ้ยมันแอร์ไว้ไม่ใช่มัน แม่งไม่ตายเลยตลอดเลยไม่รู้เป็นไร
ไอ้เหี้ยไม้มาแล้วไอ้เหี้ย
ดูดูพี่ไม้กูพี่ไม้กูไม่จะเป็น
ไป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 มาวิ่งไปมาวิ่งไปวิ่งเข้าซ้ายไป
เอ้ยไม้มีปืนนะแต่ไม้ไม่มีปืน เดี๋ยวกูจะดูไอ้ไม้เพื่อความกดดันนะโอเค
มันจะรู้หรือเปล่าไอ้เหี้ยกดดัน กดดันคืออะไร
ดูไม้หนึ่งคิว
Last player standing.
อับคิวปะ
แล้ว
โอ้ยซองมันกระจอกจังวะไอ้เหี้ย
จริง
ยิงไซเฟอร์ไม่เคยตายเลยไอ้สัตว์แม่งแบบร้อยสามสาม
Thirty seconds left.
ไม่ร้อยสามสามร้อยสี่สิบ
One enemy remaining.
วาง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 
Ten seconds left.
คนตีได้ถ้าตาย
Spike planted. I want of these.
เฮ้ยมันโดดขึ้นโดดขึ้น
โอ้ย
You were only
กระจอกอ่ะ
ยิงไก่
I am forever.
เออ
We get a pick, we move in. Got it?
เอ้ยเหี้ยเพื่อนกูเขียนเลย
คืออะไรวะเอ้ยวัน
เหี้ยวันแม่งยิงได้แล้วมันเขียนเลย
ขอซื้อการ์ด
ไม่รู้
อีไซอีซีระยมมัม เมื่อไหร่ซองผมจะยิงคนตายครับ
Turret out.
เขียนมากูไม่รู้เรื่องหรอกเขาไม่มีเพื่อนไหนฟัง
Revealing area.
โอ้อะไรเนี่ย
Refreshing. Pew pew.
Reloading.
โอ้จะฆ่าพี่มาจริงไม่ได้
Satchel out. Dropping smokes. Here, catch. That's three.
Reloading.
One enemy remaining.
Four in the dark.
ไม่วันเก็บเออีกรอบวันเก็บอีกรอบ
Gun here.
ไม่ไม่เอามันไหมอยากให้กูได้เล่น
Planted. Aw, what a shame, really.
Anyone have any splints? I may have jammed my fingers.
สองตัวยิงอัดตัวไม่ตาย
Multiple fingers.
Who needs a buy?
หรือต้องไปจับจับ
ต้องจัดดิวะของจริงต้องจัด
แต่ซองบักกี้มันแรงกว่านะปกติมันต้องตายแล้วนัดเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
จัดมันรัวกว่าบักกี้ไม่ต้องระยะใกล้จริง
บักกี้พวกทำๆ มันเลย
I'm done with Cypher.
เฮ้ยมันไม่มันไม่เขียนแล้วมันไม่คุยแล้วมันไม่คุยแล้ว
Bomb buddy out. Placing
Placing swarm grenade.
What's this? Bomb grenade out. Dropping smoke. Enemy spotted A.
อย่าวางนะดูให้หน่อย
Right here.
ตรงไหน
เอาดิมานี่มานี่
Sorry, not sorry.
น่าจะมีแฟน
Spike planted.
นี่นี่นี่
ปืนเก็บปืนน็อตออกออกไปยิงเลยน็อตชักแม็กดูน็อต
เออ
ยิงขวานัดเดียวตายน็อต
Someone's in
One enemy remaining.
น็อตน็อต
Reloading.
บินขึ้นไปน็อตฆ่ามันน็อตบินขึ้นไปฆ่ามันน็อตไม่มีที่อยู่ไหนวะ
โผล่หน้าหมด
Here.
อยู่กูอยู่กู
พี่ยิงเลยน็อตพี่ยิงเลยน็อตจะไปกลัวน็อต
จริงจริงสวย
But your weapon is only a tool.
รู้ว่ากูชอบเดินเข้าไปนะมันลั่งรอกูอยู่สองตัว
You can't just shoot. You have to think.
ไอ้โก้กับเลนแล้วแม่งนั่งรอกูอยู่เลยเอ้ยไม่ใช่เลนเอเลน่า
นั่งจ้องเลยอะ
ต่อให้
แม่งนั่งรอเลยแม่งแบบรู้ว่ามึงต้องโดดเข้ามาแต่ไอ้แค่กูแม่งไม่น่าเดินเข้าไปเลยว่ะกูน่าจะดักแม่งต่อไป
Need a drop. Thanks.
เอาทีนี้มันเล่นอย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ยไรอัพ
Bomb buddy out.
Dropping smokes.
Satchel out. Satchel out.
I am the hunter!
แทงหลังแทงหลังตัว
One flank, one flank.
Spike planted. Grounded. My ult's right here. Have one of these.
โอ้
One enemy remaining.
นี่นี่
นี่นี่
เฮ้ยเหลือให้พี่ไม้กูด้วยดิดูดูพี่ไม้กูขึ้นมาเอาเว้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงให้พี่ไม้กู
ไปเลยไม้ไม้สวยไม้
Last player standing.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน็อตน็อตกูวางขวาน็อตน็อตน็อตทันนั่นน่ะน็อต
ไอ้แจ็คจับ
มีแต่เร็ว
Reloading.
Reloading. Satchel out. Satchel out.
Dropping smokes. Initiated.
ยังโง่ยิงได้เลย
Spike planted.
ว่ามันจะมีคนติด
คน
ไม่มีนะไม่มีแต่คนฉลาด
จริง
You had your fun. My
One enemy remaining.
That was their best.
มันโดนพวกไอ้ดายิงตายโอ้ยอะไรวะเนี่ย
Switching sides.
อย่างยากเลย
I reckon I'll take a kip after this. I've earned it.
ไอ้ไม้เขาดีไม่เป็นอะไร โดนแมวกัดตายพังเนี่ยเออ
ที่จออยู่แรงอุบิเหตุ
เออใช่
เออมันมีตุ้งติ้งอุบิเหตุ
ใช่ใช่เดียสเนน
มันเล่นอย่างงี้เหรออุบิเหตุ
นั่น
นี่ขนาดกูไม่ตั้งใจเล่นแม่งคอเกมเลยอันนี้ธรรมดา
ธรรมดาขนาดกูไม่ตั้งใจเล่นกูยังเอสองตาเลยสัตว์
เป็นนู่น
ไม่รู้
เออเต็มเลยเฮีย
Drop in a smoke.
มีเป็นล้านเลยที่
ไอ้เหี้ยวายจริง
Spike down A.
โอ้ยไม้ไม้
เฮ้ยเฮ้ย
One enemy remaining.
ไม้หลังไม้
ไม่ไม่ไม่
Ringgit.
Aw, thought you'd try harder.
ไอ้ไม้กูเก็บปืนพก
แล้วกูหนึ่งไง
Get a look at that. They lost again.
มึงเดินตามไปเลยเหรอเมื่อกี้
ไม้ไม่งสองตัว
จริงไอ้เหี้ย
ตัวลูกตรงนั้นไม่อยู่สามตัวไว้ไหม
อุ้ยไม้กู snipe เก็บคนจนด้วยไอ้เหี้ย
เฮียเป็นไงเบต้าด้วยไอ้สัตว์เล่น
เย้ย
เล่นเล่นเปลี่ยนนั่นน่ะ
เอาจริงเขาจริงกูว่ารุ่นเนี้ยเอา
เอาเปล่าน็อตเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
ลองเหรอ
เออโดดเข้าไปเลยเดี๋ยวกูโดดเข้าไป
เดี๋ยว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 
เอาเลยเอาเลยโอ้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 ย
Spike down B.
โอ้ยแกล้งเด็กใหม่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หกหกเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ด
แม่งเลน่ามาอยู่ทางซ้าย
One enemy remaining.
โอ้ยโอ้ยไม้
ให้พี่ไม้กูให้พี่ไม้ให้พี่ไม้กูให้พี่ไม้กู
โอ้ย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 
เฮ้ยวันจะมือจะแอบวันเดินเข้าไปเลยยัดแม่งเลย
ได้
มันมันแอบอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยมันขี้กลัวไอ้สัตว์มันแอบอยู่นี่แหละไอ้สัตว์แม่งคงไม่เดินไปไหนอ่ะพูดตรงนะเอามาเดินวะอย่าเดินไปกับสไปใช่ป่ะเราเรา
โอ้ย
All right, lucky socks.
แม่งปั่นได้ ปั่น
Don't fail me now.
กูโดดออกห้องน้ำแล้วไปตลบหลังแม่งไวๆเลยคงน่าดูถ้ากูไปเร็วขนาดนั้น
กูว่าเราโดนแน่เลยวันนั้น
ง่ายจังเลยไอ้เหี้ยนั่นแดงเลยแดงทั้งตัวเลยว่ามี
Say something? <laughs> Sorry, ear's still ringing.
ไอ้เหี้ยเลน่าไปมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยร้อนรีบพิมพ์แซดทำไมวะ
อ๋อเพื่อนจะ
ซื้อให้ได้ซื้อให้ได้ซื้อให้ได้เนาะ
เทียบเพื่อนกูยังใช้คนจนอยู่เลยไอ้คนจนให้กูด่ามันกูไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเก่งปืนอะไรก็ยิงได้ปะวะ
เฮ้ยดูดูไอ้เหี้ยไม้
กูเฮีย
ดูดูดูไอ้ไม้ไอ้ไม้กูขิวได้เยอะกว่าเมื่อก่อนบานเลยนะ
มันไปแอบซ้อมเล่นมา
เพื่อนกูเล่นมั่นใจ
จริงโอ้ยโอ้น่ากลัวจังวะด่าไม่ลอยใส่กันเลยอ่ะ ย้ายบ้างดีกว่า
เนี่ยแล้วกูเปิด
มันสโมกเองเหรอวะ โอ้โหน็อต
One enemy remaining.
ไม่จูบปากเลยล่ะ
Spike down B. Flawless.
ไม่กลัวจัดอะ
Were they born yesterday or something?
Where are we going this time? Remember what worked in the past.
โอ้แค่อยากให้อยากให้กูรู้ว่าตรงนั้นมีเป้าหมาย <laughs> กูโดดไปเลย
นุ๊กเขียนไงวะ N O O D ป่ะ
พิมพ์ได้
N O O B
B หรือ D
B
ตีท็อกซิก
เหมือนแม่พี่
ไม่ร้องน้องไม่ร้อง
มาดิมาดิมาดิกูเอาใหม่ดิใครพิมพ์วะอ่านแชทหน่อย
เออเสก
มีอยู่มีอยู่ตรงนั้นมีอยู่แม่งหมดแต่คมมีด
ห้องน้
พี่เลยวันคิวเลย
Spike planted.
อีอีน็อตโดดเลยน็อตแล้วก็ยิงเท่ๆเออ
ำว่ายิงไม่โดนว่ะ
ซ้าย
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้ยอะไรเนี่ย
ออฟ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 เพื่อนกูออฟเพื่อนกูหยิบออฟเพื่อนกูมาโอ้วันไม่ยิงเหรอเข้าไปยิงเลยไม่กู
ไอตัวง่ายนี่ว่ะ
อืมเป็นเฉียว
แล้วมันโอ้ยเอา
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเจอไปโง่ๆเลย
หน้าห้องน้ำตัว
ไอ้ดูดูดู
Dropping smoke.
จะมันหนีเพื่อนกูนะไอ้เหี้ย
มึงไปไหนกันนะปวดฉี่อะ
อ่า
Bomb buddy out.
นับตัวคนเดียวไหว
เดินไปแล้ว
ไอ้ตัวมีตัวอยู่หน้ากูตัวหนึ่ง
That's you, pal. My ult is ready.
Satchel out.
One enemy remaining. Spike down B.
ไปดาวไป
Spike spotted B.
อยู่ไหนวะ
ไม่หนีอะได้
มันเช็คสองให้
Thirty seconds left.
จะใคร
โอ้
ที่หลังหลังหลังสวยสวย
เก่งเออ
Match point.
แม่สองให้เปิดให้ไปเด็ด
They're dead.
แล้วกูเปิดไปแล้วด้วยต้นเกมเก็บห้ากู easy เลย
พิมพ์วันวันพิมพ์ไปอย่างเอ๋ย
ขี้เกียจขี้เกียจ
เพื่อนเพื่อนกูแบงค์หกปะเนี่ย
เอาล่ะ
เฮ้ยไปด้วยไปด้วยกูเข้า warp ไปเลย
All right, muckers. Off we go.
ไม่เห็นใครอะ
มาทำไมไม่อายบ้าน
ปาก
Blocking sight.
เร็วน็อตกลัวมันเหรอขวาขวาน็อตอีกตัววันวันเรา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 วันเราตรงนั้น
ได้ได้
หน้ามึงอะ
ได้ได้
นั่นแหละขวามึง
Last player standing.
Back like I never left.
ร้องได้ร้องได้โอ้ไม่เหรอวะ
Spike down A.
หน้า
Have one of these.
เลือดเลือด
Enemy spotted.
One enemy remaining. Last player standing.
เราเราเราน็อตเราเรา
โอ้ยเข้าหัวไปเจ็ดสิบห้า
I'm bored. Let's go.
เข้าหัวไปเจ็ดสิบห้าเย้ย
ไม่อยากเออพิมพ์ไม่ทันไอ้เจ๊